ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณนะคะพณท่านนายกแพทองธารชินวัตรนะคะ ที่วันนี้ ท่านได้ทำให้คนไทยทั้งประเทศได้ตาสว่าง ได้เรียนรู้ ว่ารัฐบาลเพื่อไทย ไม่ได้เก่งกาจด้านเศรษฐกิจความสำเร็จในอดีตนั้นได้มาเพราะโชคช่วย ตอนนายกเศรษฐาก็ว่าแย่แล้ว วันนี้แย่ยิ่งกว่า พอมาถึงยุคคุณแพทองธารถึงแม้ว่าจะมีนายกแพ็คคู่มากว่าเจ็ดเดือนแล้ว วันนี้เห็นกันชัดๆเต็มสองตา สัมผัสได้ทุกรูขุมขน เข้าใจกระจ่างแจ้งทุกอย่างแล้ว ว่าคุณไม่ได้เก่งจริงอย่างที่คุณได้เคยโอ้อวดเอาไว้ ได้เห็น ว่าคุณไม่ได้มีความเชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจ ไม่ได้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องเศรษฐกิจบริหารเศรษฐกิจล้มเหลวเละคามือณวันที่ข้ามขั้วนะคะประชาชนบางส่วนอ่ะเขารับได้ดิฉันเชื่อเขาหลับตาข้างหนึ่งไม่ถือสาเพราะเขาศรัทธาในตัวอดีตนายกว่าเป็นคนบริหารเก่งบริหารเศรษฐกิจดีเขาคิดว่าอย่างน้อย ให้รัฐบาลที่มีเพื่อไทยเป็นแกนนำได้เข้ามาแก้ปัญหาเศรษฐกิจก็จะมาพาเศรษฐกิจไทยให้ได้กลับมารุ่งโรจน์โชติช่วงเหมือนในอดีต แต่วันนี้พวกเขารู้ตัวแล้วค่ะว่าเขาคิดผิด เข็ดแล้ว ไม่เอาแล้ว ไม่เห็นดีอย่างที่คิดไม่เห็นเหมือนที่โฆษณานึกว่าเก่งด้านเศรษฐกิจเอาเข้าจริง บริหารได้ย่ำแย่ไม่เป็นชิ้นไม่เป็นอัน แต่นั่นยังไม่ทำให้เราช้ำใจค่ะ ความผิดมหันต์แบบที่ให้อภัยไม่ได้ของแพทองธารในการบริหารเศรษฐกิจผิดพลาดล้มเหลว ก็คือทำให้คนร้องหาลุงตู่ คิดถึงลุงตู่ ท่านประธานลองคิดดูสิคะ ว่าเศรษฐกิจในช่วงคุณประยุทธ์บริหารน่ะ มันเลวร้ายขนาดไหนมันเลวร้ายที่สุดในรอบสิบปีทั้งวิกฤตเศรษฐกิจจากการรัฐประหารทั้งวิกฤตเศรษฐกิจโควิด คุณทำมีท่าไหนอ่ะให้คนหวนกลับไปคิดถึงคุณคนอย่างประยุทธ์จันทร์โอชาได้ แบบนี้ต้องเรียกว่าเสียของจริงๆค่ะท่านประธาน เสียของค่ะของคนที่อุตส่าห์พร้อมใจกันเข้าคูหาไปเลือกตั้ง เพื่อพิพากษาตัดสินอนาคตทางการเมืองของคุณประยุทธ์ ที่มีฉันทามติบอกและบอกว่าอยากได้รัฐบาลที่มาจากประชาธิปไตย ส่งสัญญาณชัดยิ่งกว่าชัด ว่าพอกันทีกับยุคเผด็จการที่ทำให้เศรษฐกิจดิ่งเหว มันให้อภัยไม่ได้จริงๆที่นายกรัฐมนตรีกำลังทำให้คนพากันลืมภาพร้ายๆของรัฐประหาร ทำให้ความทรงจำเลวร้ายมันเลือนราง กลายเป็นความทรงจำที่มันมีเสียงออกมาว่า สมัยลุงตู่มันยังดีกว่านี้เลย นายกแพทองธารนะคะ อยากฝากท่านประธานไปถามว่า ท่านทำอะไรลงไปอ่ะท่านรู้ตัวหรือเปล่า ความเดือดร้อนเนี่ยตอนนี้มันเกิดขึ้นทุกหย่อมหญ้าค่ะ ไล่ไปตั้งแต่รายได้ที่ฝืดเคืองของทั้งเกษตรกรของทั้งคนงานค่าครองชีพสูงทำหากินอะไรก็ไม่คล่องเดินตลาดที่ไหนคนก็บ่นว่าเงียบหนี้ครัวเรือนท่วมท้นทั้งในระบบนอกระบบโรงงานห้างร้านบริษัททยอยปิดตัวคนงานตกงานเศรษฐกิจโตต่ำปัญหาเฉพาะหน้าแก้ไม่ได้ ปัญหาโครงสร้างไม่เคยพูดถึงอย่างจริงจัง ชนชั้นแรกค่ะที่ถูกแจกความสิ้นหวังกันอย่างเท่าเทียมนะคะคือเกษตรกรค่ะ เมื่อครู่ มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ขึ้นมา นี่เรามีรัฐมนตรีแบบนี้ใช่ไหมคะที่คอยส่งข้อมูลบิดเบือนให้กับนายกรัฐมนตรี พอนายกไม่เท่าทันข้อมูลก็โดนรัฐมนตรีหลอกว่าราคาสินค้าเกษตรทุกอย่างมันยังดี ท่านโชว์ทุกอย่างว่ามันยังดี ที่โกหกหน้าตายที่สุดคือราคาปาล์มค่ะ ท่านบอกว่า ห้าหก บาทไม่เป็นความจริง ไปถามชาวสวนปาล์มดูว่ามัน ห้าหก บาทจริงหรือเปล่าท่านประธานที่ยะลาก็น่าจะมีการปลูกปาล์มใช่ไหมคะ มัน ห้าหก บาทจริงๆฉันยังงงว่าเอ๊ะหรือว่าเกษตรกรจะพูดเท็จก็เลยไปเช็คในหน้าเว็บของกระทรวงพาณิชย์ราคาวันนี้ ห้าหก บาทจริงๆที่ท่านเอาข้อมูลค่าเฉลี่ยอะไรมาของปีหกแปดมันก็ใช่มันก็อาจจะดูเยอะ เพราะอะไรเพราะว่าต้นปีเนี่ยปลามันยังไม่ค่อยออกราคามันถึงสิบบาทอะท่านประธานภายในสองเดือนลงมาครึ่งหนึ่ง ท่านประธานคะ มันแค่ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ใช่ราคาปาล์มนะคะที่มันตกต่ำวินาศสันตโร ของเกษตรกรในยุคแพทองธารค่ะ แดงทั้งกระดานไม่ได้มีทั้งไม่ได้มีแค่ในตลาดหุ้นค่ะ ทั้งข้าวอ้อยมันข้าวโพดดิฉันก็งงว่าดิฉันอยู่โลกเดียวกันกับรัฐมนตรีพาณิชย์ที่ลุกขึ้นมาเมื่อกี้หรือเปล่า นี่เป็นเลขดัชนีรายได้ค่ะที่เปรียบเทียบเดือนเดียวกันของปีก่อนหน้า ทำมาได้ถึงเดือนกุมภา ตกหมด สี่พืชนี้นี่คือสามในสี่ของเกษตรกรทั้งประเทศ แล้วเขาจะอยู่กันยังไง แล้วก็เอามาตั้งแต่สิงหาคมจนถึงกุมภาพันธ์ก็ลดลงกันมาโดยตลอดต้องพูดแทนชาวนาค่ะที่มาชุมนุมอยู่หน้าสภาเมื่อวานนี้ รายได้ชาวนามันมีแต่ลด มันลดมาตั้งแต่นาปีจนมาถึงนาปรังมันไม่ได้เพิ่งมาลดตอนนาปรัง ลดไปเกือบจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้ล่าสุด เหลือตันละ ห้าพัน แล้วท่านประธาน จากเดิมเนี่ยที่มันเคยทะลุ สองหมื่น มาก่อนหน้านี้แล้วรัฐบาลก็บอกว่าโอ้เป็นฝีมือเก่งบริหารได้ ชาวไร่อ้อยค่ะ เปิดหีบฤดูการผลิต หกเจ็ดหกแปด ค่ะประกาศราคาอ้อยขั้นต่ำตกไปเหลือตันละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทจากที่ฤดูกาลที่แล้วทะลุ หนึ่งพันสี่ร้อย ราคาหายไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รายได้ตกไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ รายได้คนปลูกมันตกหนักมากจริงๆ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ราคาตอนนี้คือมุดลงดินไปอยู่กับหัวมันแล้วค่ะท่านประธาน โลเท่าไหร่ทราบไหมคะฉันนำสคริปต์นี้ ตอนเริ่มเตรียมอภิปรายมันอยู่ที่บาทยี่สิบ ต้องอัปเดตเรื่อยๆเหลือบาทห้าสตางค์ เมื่อวานนี้อัปเดตอีกทีเหลือเก้าสิบสตางค์ท่านประธานชาวบ้านบอกว่าไม่ขุดแล้ว ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละให้หนูมันแทะ รายได้ชาวไร่ข้าวโพดเนี่ยเมื่อกี้ท่านรัฐมนตรีก็ออกมาพูดปลดอีกนะคะเอาตัวเลข มาเปรียบเทียบกับปีหกสอง หกสี่เพราะว่าช่วงนั้นราคามันแค่แปดบาท ท่านก็เอามาเทียบบอกว่าดูสิตอนนี้ราคาขึ้นแล้ว ดูรายได้ รายได้ลดลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ท่านประธานที่เคารพปัญหาเงินในกระเป๋าเกษตรกรที่มันแฟบลงแฟบลงทุกวันนี้ดิฉันไม่โทษพาณิชย์ไม่โทษเกษตรทุกวันนี้ปัญหามันอยู่ที่นายกรัฐมนตรี ที่ไม่ได้ใส่ใจจริงจังกับการแก้ไขปัญหาพี่น้องเกษตรกรรัฐมนตรีมารายงานอะไรก็เชื่อไม่รู้เรื่อง ไม่สามารถให้ทิศทางการแก้ปัญหากับรัฐมนตรีได้ก็ปล่อยให้เขาทำไปได้แต่สั่งสั่งสั่งว่าไปแก้ปัญหาแต่ไม่บอกว่าให้ทำอะไร ไม่ได้แยแสอะไรว่าต้องเตรียมการอะไรล่วงหน้าเผื่อว่าเวลาที่ราคามันตกเรารู้ล่วงหน้ากันอยู่แล้ว แถมก็ยังไม่มีน้ำยาพอที่จะประสานงานระหว่างรัฐมนตรีต่างพรรคให้ทำงานกันได้เลย มันจบแล้วค่ะท่านประธาน รัฐบาลเพื่อไทยที่ไม่สนไม่แคร์ฐานเสียงหลักของตัวเองอ่ะ คุณแพทองธารสัญญาค่ะว่าจะเข้ามาแก้ปัญหาค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อให้คนไทยมีกินมีใช้แต่หลังจากบริหารได้หกเดือน ประชาชนตอบว่า เรื่องปัญหาค่าครองชีพสูงคนไม่กล้าจับจ่ายใช้สอยกำลังซื้อในประเทศไม่ขยายตัวเป็นเรื่องแรกที่พวกเขากังวลในปัญหาเศรษฐกิจของรัฐบาลนี้ค่ะ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ปัญหาค่าครองชีพนั้นมันกระทบกับทุกคนไม่เลือกหน้า แต่คนที่มีรายได้น้อยเนี่ยพี่น้องรากหญ้าจะกระทบเยอะกว่า ท่านอาจจะบอกว่าคิดไปเองเงินเฟ้อต่ำขนาดนี้เอาอะไรมาพูดแต่ชาวบ้านเขาไม่ได้รู้สึกตามเงินเฟ้อค่ะท่านประธาน เขาซื้ออะไรแล้วมันแพงแล้วมันยังแพงเหมือนเดิมเขาก็บอกว่ามันแพง มันก็คือค่าครองชีพเขาที่มันสูงแล้วมันไม่ได้ลดไง ราคาหลายๆอย่างมันเพิ่มขึ้นมาแล้วมันไม่ลดอย่างเช่นราคาน้ำมันเบนซินน้ำมันดีเซลนะคะที่เพิ่มขึ้นมาจากเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยแล้วก็ยังคาอยู่ตรงนั้นค่าแก๊สนะถังหนึ่งเคยสามร้อยหกสิบกว่าบาทตอนนี้ สี่ร้อยยี่สิบบาทแล้วนะคะ ข้าวของแพงแล้วเนี่ยมันแพงอยู่แพงต่อเพราะว่าเวลาที่เราเห็นตัวเลขเงินเฟ้อออกมาต่ำหรือว่ามันติดลบเนี่ยแต่ราคาข้าวของเนี่ยมันไม่ได้ลดลงทุกรายการเสมอหน้ากันนะคะ ข้าวของประมาณสามในสี่นะคะของสินค้าที่เราซื้อๆกันเนี่ย มันราคามันยังเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำไปเวลาเราเห็นเงินเฟ้อแค่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะ หรือแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือราคาคงเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลง เมื่อกี้เล่าเรื่องของว่ามันแพงต่อมันมีที่แพงขึ้นไปอีกในยุคของแพทองธารด้วยค่ะท่านประธาน น้ำมันปาล์มค่ะน้ำมันปาล์มขวด ตอนนายตอนนายกแพทองธารยังไม่ได้ขึ้นมาเป็นนายกขวดละสี่สิบห้าบาท ตอนนี้ขึ้นไปหกสิบสองบาทแล้วเนื้อหมูสันนอกตอนแพทองธารเป็นนายตอนก่อนเป็นนายกหนึ่งร้อยสามสิบกว่าบาทตอนนี้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วกาแฟผงเพิ่งขึ้นมาถุงละสิบห้าบาทกาแฟกระป๋องขึ้นมากระป๋องละสองบาท ก็เนี่ยไม่เคยเดินซื้อของเองในตลาดอะ ถ้าไม่ได้เดินสำรวจดูบ้างเนี่ยมันจะไม่รู้ไงไม่เข้าใจว่าชีวิตของคนมันเป็นยังไงอะฝั่งต้นทุนการผลิตค่ะก็ขึ้นปุ๋ยนี่ขึ้นทุกเดือนขึ้นมาสามเดือนติดแล้วยูเรียลูกจะเก้าร้อยบาทแล้วปุ๋ยสูตรแม่ปุ๋ย